สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับใกล้ๆหน้าเทศกาลครับ อนันต์ ออนทัวร์ครับก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เบิ่งที่ติดตามรับชมที่ให้กำลังและอกกำลังใจ อนันต์ ออนทัวร์มาโดยดีตลอดนะครับเนาะอวยพรให้จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งบ่ดีสิ่งบ่งามเสนียดจังไรหายไปให้พอแต่สิ่งดีๆงามๆนะครับเนาะเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง เงินทองไหลมาคือจังสายน้ำนะครับเดินทางไกลๆปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้ออ้าวครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่าครับมาเบิ่งอยู่ที่ต่อทรัพย์เจริญนะครับเนาะพี่น้องที่เราอยากได้ครับกสิพาอะไรเบิ่งราคานะครับมื้อนี้บ่หลายปานใดครับแต่ว่ามีควายผมเด้อพี่น้องเด้อควายสาวน้อยงามๆครับนี่
หลักพันหลักพัน
อ่าราราคาพันเด้อครับบ่ถึงหมื่นบัดนี้ส่วนงัวนี่น่าจะเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ส่วนมากแล้วก็ก็สิเน้นลูกงามๆเด้อครับเด้อฟาร์มนี่เน้นลูกเน้นลูกงามๆแม่นี่ก็บ่ปานใดเนาะครับเนาะแต่เน้นลูกงามกับราคาถือครับพี่น้องหางัวไปเลี้ยงช่วงสงกรานต์ไปเป็นของขวัญปีใหม่เจ้าของอย่าลืมครับมาเบิ่งอยู่ต่อทรัพย์เจริญครับรับรองว่าพี่น้องฟังราคาแล้วนี่โอ้ถือใจหลายนะครับเนาะกันที่ว่าเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มาได้เนาะบ้านหยังครับ
บ้านคูลังครับ
บ้านคูลัง
ตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
นี่ครับมาหม่องนี้เลยเบอร์โทรผมขึ้นมาที่นี่เอ้าวันนี้มาพบมาพอกับเจ้าของเพิ่นแล้วนะครับเนาะนี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ครับ
มื้อนี้มีงัวมาต้อนพี่น้องบ่หลายเบอร์แล้วครับมันหายากครับช่วงนี้ครับ
อืม ซื้องัวจากฟาร์มเฮานี่
การรับประกันตำหนิก็สิบห้ามื้อครับ
รับประกันตำหนิ
สากลครับ
สากลสิบห้ามื้อ
ครับผม
การส่งครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าล่ะครับ
นี่มันดีอยู่หม่องส่งเลยครับถึงแล้วยังบ่แล้วยังส่งให้ฟรีอีก
ครับผม
ทั่วภาคอีสาน
ครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
เอ่อเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปด ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ตามช่องทางนี้เลยเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งกันตัวแรกครับพี่น้อง
ครับเป็นแม่ท้องครับ
เอาแม่ม่านก่อนครับอันดับแรกเป็นแม่ม่านแม่ท้องท้องจักเดือนกับพ่อได้ครับ
ครับท้องสี่เดือนครับก็พอโค้มโตครับนี่
สี่เดือนกับพ่อมโตห้อยตีเอฟหนึ่งของตัวนี้
ครับผม ครับเป็นงัวออกจากฟาร์มมาเลยแหละครับ
อืมท้องที่ใดเนาะครับ
ท้องที่สี่ครับในท้องเอ้ยท้องที่สาม
เป็นท้องตัวที่สาม
ครับผม
ความสูงครับ
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าพุ่นแหละครับนี่
นี่เนาะนมคอขาโอ้ตัวนี้หางยาวดีบัดนี้แม่นี่เปิดราคาหลายไหมครับ
หมื่นเก้าพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า
ครับผม
นี่พี่น้องนี่แม่บักใหญ่ลำโตยาว
หนังหนาตาสร้างครับ
อืมน้ำล่างนี่โอ้ยาวคอขาเล็บถือว่าใช้ได้หางนี่จูดินมา
ครับ
นมก็ถือว่าดีเลยพี่น้องเครื่องอม
น้ำยางกระเด็นนั่นแหละ
ๆนี่เอ้าซื้อไปกับไปรุ่นกันแค่เพศแล้วครับ
ครับ
ท้องนี้รับประกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเป๊ะ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเด้อพี่น้องเด้อตัวที่หนึ่งเป็นงัวเนื้อหนังดีเติบเนาะ
แม่นครับผม
ลูกที่สามยังเนื้อหนังดีอยู่
อ่างๆหนาๆเลยครับนี่
วันนี้มาเบอร์ที่สองครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ
เบอร์สองเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่นี่ครับผมว่าแล้ว
ครับ
อยู่นี่เน้นกันที่ลูกแม่กับพวกขี่ไล่ด้วยครับ
บ่ครับ
ลูกพ่อได้จักเดือนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นไอ้โคมโตครับ
เป็นลูกโค้มโตมา
ครับผม
จักเดือนเนาะ
ลูกประมาณสองสามเดือนนี่ครับ
อยู่วางสองสามเดือนลูกเนาะลูกตัวที่ไหนครับเนี่ย
ครับ ลูกตัวที่สองนี่แหละครับ
เป็นลูกตัวที่สอง
ลูกหนาๆตันๆเลยแหละครับ
มึงนะครับเด้อถ่ายลูกเด้อพุ่น ปั้นถ่ายนี่โอ้เปิดสวยดีเครื่องดำหน้าแม่ก็ใหญ่ดีเนาะ
ครับผม
อืมสูงครับแม่หลายปานใด
สูงประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบพู้นมั้งครับนี่
โอ้สูงได้ไหมนี่เนาะเกือบร้อยห้าสิบได้ครับ พอแข้งขาเล็บน้ำไตน้ำรางบือลึ่งครับพุ่นน่ะ ยาว เปิงเครื่องอมครับ แม่นี่ได้ยาวได้สูงนะครับเด้อ
ครับ
ราคาครับ
ราคาก็เปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าครับเนี่ย
สองหมื่นสามพันห้า
ครับผม
เอา โทรมาเลยครับโทรมาต่อเอาเด้อ ต่อได้ก็ส่งกันให้ฮอดเฮียนฮอดซองกักพุ่นละ ใหญ่เด้ครับพี่น้องแม่นี่ใหญ่ยาวนมดีซ้ำ น้ำล่างก็ดีเล็บก็งามแม่นี่เนาะ
ครับ พ่อนาไปทับเอาไหมครับ ลูกนา
อืมอืมตัวต่อไปมัก
นมแม่ดีโพดดอกครับนี่เบิ่งแต่การจ่ายลูกโลด
พอใดค่อยใช้เอา ถือว่าเอาให้ลูกงามก็แล้วกันละเนาะ
ครับ
โอ้ลูกงามเด้อครับเด้อ ต่อไปเบอร์ที่สามครับ
เดี๋ยวครับ
เบอร์ที่สามนี่เป็นแม่ลูกบ่
ลูกแม่ลูกลูกแม่ครับนี่ยังแล่นมานี่ครับ
โอ้พี่พี่ เป็นแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ
บ้านนี้แม่นี่ถ้าเบิ่งลูกนะครับนี่นี่นี่โอ้ลูกแดงแห้งครับ
ลูกแดงดีแล้วครับ
แม่ลูกพ่อใดโตที่ไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรก
ครับ
อายุ
อายุประมาณจักสามเดือนสิเข้าสี่เดือนพู้นแหละครับ
เออ ติดบทจัด
ครับผม
แม่สูงหลายไปเลยครับ
สูงประมาณร้อยสามแปดถึงสี่สิบพู้นแหละครับ
อืม โอ้ตัวนี้บทจัดเด้อจัดทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ครับ
ข้อแข้งขาหน้าขาดำเด้อครับเนี่ยราขาดำทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่ครับอืมเขาท่าละบาด มันนี่บทจะจัดสีลูกงาม
ครับ
แล้วก็ลูกแน่นดี
แม่นครับ ตัวตนดีครับนี่
อืมลูกโต ให้โตงามด้วยครับลูกเด้อ ราคาครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
กับราคานี่พี่น้องต่อเราเอาด้วยครับเด้อ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทได้สองตัวอนาคตลูกงามๆนี่ครับแม่กะตัวต่อไปคอยไปทับพอดีเดียวเนาะ
ครับ
พอเบิ่งจากการส่งลูกแล้วน้ำนมพอดีเติบอยู่ดอก
น้ำนมแม่ดีแล้วครับ
ลูกตูลูตีลีดี ต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
ครับ เป็นแม่ลูกแม่กันครับนี่
เบอร์ที่สี่เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ไหนเพิ่นเนาะครับเนี่ย
ครับ เป็นลูกตัวที่สองครับนี่
เป็นลูกตัวที่สองได้จักเดือนแล้ว
ได้ทันได้พอเดือนครับ
ตัวนี้ต้องถามว่าได้จักมือเนาะ
ครับ
<laughs> บ่ทันพอเดือนน่าจะสามอาทิตย์นี่แหละ
ครับผมสายบือพึ่งล้นครับ
ผมว่า เออ ถือว่าให้ลูกมากอะเบิ่งจากสีแสงกะ
ครับ
คือแม่เติบอยู่เนาะ
แม่ก็ ความสูงก็สิบ่ร้อยห้าสิบห้าพู้นติครับเนี่ย
แม่สูงร้อยห้าสิบห้า
ครับ
น่าจะเห็นเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องแม่มันจอยก็จริงอยู่แต่มันให้ลูกงามครับ
งัวเพิ่นงัวฝูงไงครับมันเพิ่นเลี้ยงบ่ถึงมันเอาพอคุ้มฝูงครับนี่
เออเออ
ลูกอาจสิหัวโล้นครับนี่
นี่ละพี่น้องครับ ซื้องัวเลี้ยงเพราะว่าหาหาวาดนี่ละช่วงนี้แหละเนาะ
ครับอ้วนมามีกำไรขายแต่แม่ก็พอแห้งแล้วครับ
เออคือคือเพิ่นได้โครงสร้างไงพี่น้องได้โครงสร้างไงแล้วติดดำดี ราคาใดครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยในพี่น้องบ่ถึงฮอดสองหมื่นต่อรองได้อีกส่งฟรีให้อีก
ครับ
ตัวต่อไปจะค่อยว่ากันใหม่ทับพอใดเนาะ
ครับไปเลี้ยงเอาไหมมันอ้วนๆงามๆมันก็เป็นตาเบิ่งแล้วครับ
อยากได้พอดีก็ทับพองามเข้าไปแล้วครับ นี่ได้ลูกงามก็ทับพอดีเข้าไป
ลูกก็ตัวตัวดีแล้วครับ
โอ้แม่นี่นี่โครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นอ้วนมานี่ร้อยห้าสิบห้าพุ่นเด้นี่ มันสิสูงเนาะ
ครับ
เอาครับ งัวฝูงใหญ่กันสิล่ะพี่น้องปล่อยธรรมชาติ ดีตัว มันยังอยู่สำเนีย เบอร์ที่ห้าครับ เอาเบอร์ที่ห้านี่แม่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าลูกงามบาดเนี่ย นี่ล่ะโฟกัสกันที่ลูกเนี่ยครับลูกแดงงามผิวดีแข้งขาดี
ครับลูกผูครับนี่
ให้เนื้อให้หนังมาดีเป็นชุดแม่ลูกลูกผู้
ครับ
เอาครับชุดขายไว้
ลูกแรก ลูกแรก
ชุดขายไว้เป็นงวดลูกแรกด้วยครับเด้อจักเดือนครับลูกเพิ่น
ครับ ลูกประมาณสองเดือนนี่ครับ
ลูกก็วางสองเดือนแม่สูงหลายไปเลยครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกนี่ครับ
แม่อยู่วางร้อยสี่สิบบวกนี่นะครับ วันนี้ราคาครับบัด
หมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเครื่องดำเนาะแม่เป็นเครื่องดำ
แม่นครับ ตัวตนดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อืม คอขาเล็บดีเลยครับนมแหลมแหลมตัวนี้ครับนมแหลมลิ้นดีดี นี่ครับ นมงาม และเป็นง้วนน้ำนมดีอีก
ครับปีหน้าขายขายแต่ลูกแม่ก็สิท้องผมตัวครับ
ข้อหนาดินี่ แมนแมนลูกใหญ่มาแม่ท้องก็ได้กำไรทันละครับ
ครับ ตัวตนดีครับนี่
ก็เลี้ยงถ้าเอาเนาะเอาแนวมันเนาะ
ครับ
ให้ลูกให้แน่อยู่ผมว่า
ปีหน้าขายแต่ลูกก็ได้ทุนคืนแม่ก็ท้องอีก
ครับผม
วัวสด
ถือว่าแม่นี่ได้สดหนังเนื้อหนังดีด้วยครับเด้อ
แม่นได้อีกจักสามลูกก็บ่ทันได้เฒ่าก็
ครับครับ
เขาบ่ออกหลายหรอกครับมื้อนี้
อันนี้เบอร์ที่หาเนาะ
ครับ
ลูกงามครับต่อมามาเบิ่งเบอร์ที่หก
แม่ลูกลูกแม่ครับ
อันนี้ก็แม่ลูกลูกแม่
ครับ
ว่าไทยบ้านเฮานี่ครับลูกแม่จักเดือนครับลูก
ลูกประมาณ สองเดือน สิไปสามเดือนมื้อนี้นะครับ
ลูก สองสี่เขาสามเดือนเนาะ
ครับผม
ลูกที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกโพนดีเลิกดีนะครับเด้อ เป็นงัวเลิกดีลูกได้เลิกได้ช่วงดีได้ พอคาก็ดี แม่ก็ออกสีเหลืองเม็ดเข่าเนี่ยครับแต่แม่นี่ ฝ้อยหางงามๆเด้
หางยาวหางลามปานหางม้าเลยครับ
ผลหางแม่โอ้นมถือว่าดีลูกตัวใดก่อน
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองแม่สูงหลายปานใด
ร้อย สามสิบห้า
อืม
นี่นะครับประมาณ
แม่ก็ว่างร้อยสามสิบห้าเป็นงัวหนังดีเติบเนาะ
ครับ ครับผม
หนังใส่ได้เด้อครับเด้อ
หนังดีอ้างดีครับ
หนังดีอ่างดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย มึงลูกอีกทีนึงก็ได้ครับเนี่ย อนาคตดีอนาคตดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่ ราคาครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
ท่านเบิ่งอยู่อยากได้ก็ต่อมาเนาะ
ครับ
เอาจังสิจะหาข้อมูลเด้นี่แม่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยติ
ครับผม
ได้ลูกงามๆเนาะ
แม่นครับ
อนาคตดีๆเนี่ยครับพี่น้อง ดีเด้งามเด้ลูกแม่นี่หนาดีเด้ นี่ ต่อไปเบอร์ที่ เจ็ดบ่มันบ่
แม่นครับ
เบอร์ที่เจ็ดแม่แดงแดงเป็นลูกลูกเพศได้ล่ะ
ลูกเมียครับ
ลูกเพศแม่ลูกกระแดงตัวนี้
ครับ
โอ้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกประมาณ สามเดือนนี่ครับ
ลูกอยู่ว่างสามเดือน ตัวตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สอง
ครับ
แม่เดี๋ยวสูงหลายปานใด
แม่สูงประมาณร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามหาแต่ว่าแม่ติดเครื่องดำเต็มเลยครับลูกเดี๋ยวไล่ออกมาให้เบิ่ง
แม่นครับ
ข้างนอกเนาะครับเนาะบังแม่ นี่ครับโอ้ลูกกับเครื่องดำตัวนี้
แต่ว่าเห็นแม่จั่งซี้เพิ่นทับหลอดเด้ครับนี่
ฮะ
แม่นี่ทับหลอดเด้ครับนี่
ลูกตัวนี้ป่ะ
แม่นครับนี่
โอ้เบิ่งจากหน้าตาเนาะ
ลูกหลอดเลยเด้ครับ ใบใบมีเบิดครับ
ตัวนี้มีใบ
ตัวนี้ ครับ
โอ้เขาทา แต่ว่าสีนี่เข้มแห้งเนาะ
ครับ
ลูกเอาสืบไปเบิ่งวัฒนาการเอา
ให้ลูกดีเหรอครับหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับผม
นี่พี่น้อง ได้ลูก หลอดด้วยครับเด้อ
ลูกตัวดีครับ
แข้งขาดีเบิ่งเบิ่งหน้าตากับหูเนาะลูกหลอดเนาะ
แม่นครับ
เนี่ย โอ้แดงเข้มเลยเนาะหูงาม ก็ขาขาใหญ่ดี นี่ครับ เลี้ยงอ้วนขึ้นก็เป็นกำไรสละ
เพิ่นสายพัฒนาแล้วลูกมันได้ตัวพัฒนาเติบแล้วครับ
อืม พ่อเบิ้งลูก
หมื่นหกพันห้าส่งฟรีทั่วอีสานอีกเนาะครับ
นม ต้องฟรีพร้อมเนาะ
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ที่ เจ็ดที่เบอร์ที่แปด
เบอร์ที่แปดครับ
เบอร์ที่แปด แม่ลูกบ่ครับ
แม่แยกลูกครับ
อ่ะตัวนี้นี่เดี๋ยวมา
ตัวนี้กำพร้าครับ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องไปกินสงกรานต์ท้ายคลิปนี่ครับ
โอ้ แม่แยกลูกครับสีหยังเนี่ย
สีเทาโบดครับ
<laughs> เอาสีเท่าแล้วเนาะ
ครับ
พาลูกมาจากโต
เทาโบด ลูกเดียวครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวตัวนี้พ่แม่ลูกด้วยครับเด้อ
บ่ครับ ตัวนี้ตั้งหากแล้วครับ
เครื่องดำแต่มันอยู่น้ำกันดีๆเนาะ
ครับ
เอาเป็นแม่ลูกก็ได้ที่ละ นี่เอาสูงกับประมาณ
สูงประมาณร้อยสามห้าบวกลบ
งัวเนื้อหนังดีดอกแต่จอยเนาะ
งัวออกจากฟาร์มมานี่แหละครับ
โอ้ติด ติดโบสงามเลยทีนี้
ครับมีฮอดเบอร์ฮอดหยังพวกนี้ซื้อเอาพร้อมเลยงวดนี้
คือสิให้ คือสิให้ลูกงามเนาะเลยเนาะ
แม่นครับ ให้ลูกงามครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เก้าพันเก้าร้อยครับ
อ๋อเก้าพันเก้าร้อยครับ พี่น้องครับ ไปทับเอา มันโบดหลายมันโบดโบดจัดหมดงามแม่แล้วก็น้ำ
ลูกแดงดีครับนี่
แล้วก็น้ำมันงามพร้อมไหมเดี๋ยวที่มันจอยซื้อได้นี่ ข้อขาเล็บก็ดี
เพิ่นเอาลูกมันไว้ครับ
อืม
ก็จำเป็นที่ใช้เงินเพิ่นมีงัวแม่เดียว
โอ้งามงามของเพิ่นเยอะแต่เป็นสาวหนุ่มๆคือสิแน่นคือสินะ
เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งตั้งแต่เป็นสาวมาครับ จากฟาร์มมาเลยนี่
คือสิหนังหนาเนาะ
ครับ
อ่ะ
เพิ่นซื้อมาแพงอยู่ดอก
ง่วงหมดแล้วครับบัดมาเบิ่งคุ้ยเนาะ
ครับ
คุ้ยเบอร์ที่หนึ่งแม่สาวจักเดือนจักปีครับ
ไปเป็นควายปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ ว่าจิ
โอ้ควายไทยบ้านเฮานี่แหละเนาะ
ครับ ว่าสิขายยกใส่กันเลยครับนี่คู่นี้
เอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนี่เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับผม
ตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ปีหนึ่งสูงกับประมาณ
ร้อยยี่สิบถึงมั้ง
อืมอยู่วางนี่แหละ
สิบ่ถึง
บ่ถึงกันยังบ่หลายดอกเนาะบิดเบียดร้อยยี่
ครับ ครับแต่มันเป็นควายอยู่แก่ครับ
อืมอ้าวบาดเนี่ยข้อขาเขาทา
ครับ
โพนลึก
อาจอาจสิเป็นควายแคะก็ได้
อืมเศร้า
เอาไปอยู่นำร้านกาแฟนำร้านคาเฟไว้ครับนี่ไปล่ามกินหญ้าดีกว่า
เออ แต่ว่าท้ายนี่โอ้ท้ายหนาดีเด้ท้ายหนาดีเอามาเบิ่งตัวที่สองครับคุ้ยบานตัวนี้จักเดือนครับ
ได้ดีครับ ตัวนี้ก็
มันสิแก้เขาต้นอยู่บ่
สิบ่ปีปีปลายเลยติครับ
อืม
ปีกว่าๆพู้นครับสิเกือบสองพู้นแหละ
ค่อยตัวเบอร์สองเรานี่ แกเติบได้นี่มันเขามันมันนี่ไหมมันแม่นคุ้ยแค่บ่บ่นี่ไหมฮะ
ย้านอยู่ครับ
มันมันนี่พ่อทับเราตัวนี้มันเขาเน่าไหม
มันมันพอทับแล้วล่ะครับ เรื่องพอทับนี่
<laughs> โอ้ยคุ้ยแค่เถอะได้พี่น้องบ่เนี่ยเอาไปเลี้ยงไปขุนดีๆอ้วนขึ้นมานี่ปลูกเลี้ยงงามๆนี่โอ้คุ้ยแค่ดิครับเนี่ยสองตัวนี้เปิดราคาหลายปานใดครับ
หมื่นแปดพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ครับ
ตัวละเก้าพันเนาะ
ครับ
นี่เอาไปคู่ด้วยครับ ตัวนี้ขายเป็นแพ็คคู่นี่โอ้ยราคาสำนีกับพ่อเอาอยู่ได้ล่ะ
เฮ็ดเนื้อก็บ่ขาดดอกครับ
เฮ้ยบ่ขาดแล้วเนาะคือสิแขนตัวกูตัวนี้เนาะเนาะเนื้อเนาะ
แม่นครับ เนื้อดีครับ
เนื้อโอ้คุ้มค่าพันข่อยแค่เอามาเบิ่งตัวสุดท้ายเนาะ
ครับ
เป็นงัว
งัวกำพร้าครับ
กำพร้ากำพร้อย
แม่แล่นนำบ่าว
อ่าเป็นลูกเพศผู้นะครับเด้อผู้ใดจะไปเลี้ยงไปคุณจักเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณสามเดือนนี่ครับ
สามเดือนอยู่กับแม่นี่ด้วยครับเด้อบ่แม่นไม่ลูกกันสามเดือนสูงก็สิร้อยสิบนี่แหละเนาะ
ครับ ครับ
มานี่แหละอ่ะไปจะได้งัวผู้กำพร้าไปเลี้ยงสีออกนวลๆนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ราคาเท่าไหร่เลยครับ
สี่พันเก้าครับ
อ่าสี่พันนี่ด้วยครับเด้อ
เก้าร้อยบาท
สี่พันกับร้อยแง้วพี่นะครับ
ครับ เลี้ยงฮอดปีหน้ามันสิบ่ได้กำไรอยู่บ่ครับ
นี่ โอ้ยกันฮอดปีหน้าได้แท้ <laughs> ตัวละหมื่นนี่สิไหวบ่เหรอ
ครับ สำหรับคนงบน้อยเลยครับนี่
สี่พันได้กำไรหกพันไม่ได้ปีหน้าเนาะ
ครับ
เลี้ยงทิมไว้ตัวคันมีคันมีหมูเนาะปล่อยถิ่มน้ำฝูงน้ำฝูงไว้
บ่ลงตัวจักเที่ยปล่อยก็อยู่นำหมู่จั่งซี้ล่ะครับ ไปหาหญ้ากินหญ้าของแกเองล่ะ
เออ เอาท่า ครับคลิปนี้ปีใหม่ไทยเฮาเด้อครับเด้อคือครับคลิปนี้พี่น้องเบิ่งศพเบิ่งจังหวะกันอยากได้งวดไปเลี้ยงก็คลิปนี้แหละครับผมว่า
ครับราคาเกษตรกรอยู่ดอกครับ
ราคาถูกส่งให้ฟรีไหมพี่น้องแต่ว่าลูกดีครับแม่นี่ก็สิเป็นงัวบ่แม่นงัวห่างนะครับงัวโครงสร้างดีแต่มันจ่อยซื่อๆเด้อครับเด้อพยายามคัดลูกแม่งัวที่คัดลูกไอ้ให้ลูกดีๆมาให้พี่น้องครับครับเนาะจังได๋ก็เข้ามาเบิ่งเอาหน้าคอกเนาะ
ครับ
หน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้หรือเห็นแล้วเหมาไปเลยก็ได้
แม่นครับ
สงกรานต์นี่ปีใหม่นี่ก็เล่นน้ำม่วนๆเนาะ
ครับผม
อ่าพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่
เดินทางปลอดภัยครับ
เออพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะคลิปนี้อนันต์
ครับผม
ออนทัวร์ครับต่อทรัพย์เจริญ
ครับ
สวัสดีครับ